ติดยังวะเนี่ยโอเคติดแล้ว ก็หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ วันนี้ก็จะมาสอน ทำปืนง่ายๆนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับก็คือว่า ต้องมีไม้ไอติม สามแท่งอย่างน้อย3แท่งนะครับ แล้วก็หนังยางบางส่วน เอาแล้วก็เริ่มมาที่วิธีทำเลยนะครับ ก็คือเอาไม้หนึ่งอัน แล้วก็อีกอันหนึ่งหักครึ่ง นี่นะครับ ส่วนอันนี้ก็ หักประมาณ1/4นี่ จากนั้น นำไม้ที่หักครึ่ง มาพับเข้ากันแบบนี้นะครับ แล้วเอาไม้นี้เสียบเข้าไป ให้เหลือ ช่องว่างส่วนนะครับ แล้วก็จากนั้นก็มัด จะได้อย่างนี้นะครับเห็นไหมเนี่ย อ้าวไม่เห็นนี่ไงครับ มัดให้เป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้น นำไม้ อันนี้ มาตั้งกันตรงนี้นะครับ นี่ตั้งตรงนี้จากนั้นก็มัดนะครับ มัดให้แน่นนะครับมัดให้แน่น อ๋อเดี๋ยว นี่นะครับ จะได้อย่างนี้นะครับ ส่วนอันนี้ ก็ เอามาตั้งตรงนี้นะครับแล้วก็ผูกเอาไว้ให้อยู่ในแนวนี้นะครับอย่าตั้งตรงเดี๋ยว มันจะมีปัญหา โอ้ยเชี่ย แป๊บนึงนะครับ โอเค ทำอย่างนี้เลยนะครับ ผูกผูกผูก แล้วก็ ทำให้มันแน่น อุ้ยเชี่ยสัตว์ ผูกเอาไว้เลยนะครับ แป๊บนึงนะครับ โอเคหลังจากที่ผูกเสร็จแล้วนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ข้างหน้าเนี่ย มันก็จะ เหลือ จะเป็นแบบนี้นะครับต้องทำให้ข้างหน้านี้เป็นแหว่งๆหน่อย แล้วก็ จะเริ่มทดสอบเลยนะครับ เริ่มจากเอาหนังยางเนี่ยใส่ตรงนี้ ก็มาหนีบไว้ตรงนี้ โอเค แล้วก็ยิง เข้าใจไหมเนี่ย เอาก็จบแค่นี้นะครับ